King Power ดึงแบมแบม GOT7 พรีเซนเตอร์ยาดม Pastel คอลเลกชันใหม่ บริษัท Multiply by Ad จำกัดในเครือ King Power เปิดตัวยาดม Pastel Pocket Inhaler Color Pop Limited Edition และพรีเซนเตอร์แบมแบม GOT7 ภายหลังประสบความสำเร็จและได้รับการตอบรับอย่างดีกับผลิตภัณฑ์คลิปหอมติดแมส ครั้งแรกในประเทศไทยภายใต้แบรนด์ Pastel ล่าสุดค่ะก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อตอบโจทย์ของคนใช้ในยุค Next Normal ยาดม Pastel คอลเลกชันใหม่ล่าสุด Pastel Pocket Inhaler Color Pop Limited Edition ชนิดพกพา Color Pop พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์แบมแบม GOT7 ค่ะ ซึ่งบริษัท Multiply by Ad จำกัดในเครือ King Power ได้เปิดเผยว่า บริษัทได้คิดค้นและพัฒนายาดม Pastel คอลเลกชันใหม่ล่าสุด พร้อมได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์แบมแบม กันพิมุกต์ ภูวกุล หรือแบมแบม GOT7 ศิลปินไอดอลเกาหลีเชื้อสายไทย ที่ได้รับความนิยมและมีฐานแฟนคลับอยู่ทั่วโลก เป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของผลิตภัณฑ์ ในการร่วมเผยแพร่ภูมิปัญญาคนไทย และสมุนไพรไทยที่ถูกสร้างมูลค่าเพิ่มผ่านผลิตภัณฑ์ในรูปแบบ Creativity Lifestyle ซึ่งก็ตอบโจทย์วัยรุ่นคนทำงานยุคใหม่ค่ะ และสำหรับการนำแบมแบม กันพิมุกต์ ภูวกุลหรือแบมแบม GOT7 มาเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับยาดม Pastel ในครั้งนี้ เพื่อตอกย้ำให้ยาดม Pastel เป็นที่แพร่หลายมากขึ้น โดยได้ออกยาดม Pastel Pocket Inhaler Color Pop Limited Edition สีเขียวพาสเทล และจะวางจำหน่ายเฉพาะเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะ พร้อมกับกิจกรรม Exclusive Video Call and Fan Sign Event กับแบมแบม GOT7 จำนวน 20 รางวัล ซึ่งผู้สนใจสามารถรับสิทธิ์เมื่อสั่งซื้อ Pastel Brand Pocket Inhaler Color Pop เพียงสแกน QR Code ที่มากับกล่องหรือแผงสินค้าเพื่อสะสม point โดยเริ่มสะสม point ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 5 กันยายนนี้ค่ะ และการเป็นพรีเซนเตอร์ของหนุ่มแบมแบมในครั้งนี้ก็เป็นความตั้งใจอย่างยิ่ง ที่ต้องการให้แบมแบม GOT7 ช่วยจุดกระแสของยาดม ภายใต้กระแสยาดมแบมแบม เพื่อให้ยาดม Pastel เป็นที่รู้จักมากขึ้นผ่านแฟนคลับของแบมแบมที่มีอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ซึ่งหลังจากเปิดตัวในโลกโซเชียลเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา ยาดม Pastel รุ่น Limited Edition ที่แบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์เป็นที่กล่าวถึง และได้รับความสนใจอย่างมากในกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มนักเรียน นักศึกษา กลุ่มวัยคนทำงาน ซึ่งก็สร้าง brand awareness ที่ดีมากสำหรับแบรนด์ Pastel ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ